ดูวาล์วนะครับ ดูกระเดื่องวาล์วตัวนี้ว่าจะขยับไหม สตาร์ท สายพานหมุนนะครับ กระเดื่องวาล์วไม่ขยับนะครับ ฟันธงได้ว่านะครับ สายพานไทมิ่งตรงนี้นะครับ สายพานไทมิ่งตรงนี้ น่าจะขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ มาดูรถลูกค้าพอดีลูกค้า โทรมาตามนะครับว่ารถ ดับไปเฉยๆเลยนะครับ เขาบอกว่าเป็นที่แบตเป็นที่มาเช็คแบตเช็คอะไรดู แล้วก็ เอาแบตมาพ่วงดูก็ แบตก็มีไฟปกติครับ แต่ว่าเครื่องสตาร์ทไม่ติด ลองสตาร์ทดู มีเสียงนะครับแต่สตาร์ททำงาน อีกทีนึง แต่เครื่องเหมือนมันไม่มีกำลังนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผม ให้นี่ให้ดูให้สังเกตเลยนี่ ดูวาล์วนะครับ ดูกระเดื่องวาล์วตัวนี้ว่าจะขยับไหม สตาร์ท สายพานหมุนนะครับ กระเดื่องวาล์วไม่ขยับนะครับ ฟันธงได้ว่านะครับ สายพานไทมิ่งตรงนี้นะครับ สายพานไทมิ่งตรงนี้ น่าจะขาดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือรถปีพวกนี้ คือสายพานไทมิ่งเนี่ยยังเป็นสายพานแบบเป็นสายพานแบบ เหมือนสายพานไดชาร์จเหมือนอะไรเงี้ยฮะยังไม่ได้เป็นโซ่นะครับ แต่รถพวกปีใหม่ๆเนี่ยจะเป็นโซ่แล้วนะครับ ก็ เรียกรถยกครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวก็พอกลับไปถึงที่อู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ รื้อให้ดูว่าสายพานไทมิ่งมันขาดจริงไหมนะครับ คือสายพานไทมิ่งขาดเนี่ยนะครับรถมันไม่สามารถที่จะสตาร์ทติดได้เลยนะครับ ก็ต้องยกกันนะครับ รถสไลด์นะครับ เป็น Honda City ตัวแรกนะครับ แต่รถรุ่นนี้ใช้งานดีมากครับ หลายๆคนใช้ก็ยังประทับใจมันอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อให้ดูเมื่อไปถึงที่อู่นะครับ ก็หลังจากที่ผมได้ไปยกรถกลับมาที่อู่นะครับ ก็ตอนแรกก็สันนิษฐานว่า สายพานไทมิ่งคือมันจะอยู่ในฝาขาวๆนี่นะครับ สายพานไทมิ่งนะครับ ว่ามันขาดจริงไหมนะครับ ตอนแรกผมเปิดฝาเติมที่เติมน้ำมันเครื่องดูนะครับทำไมผมถึงเปิดดูนะครับ เราจะเห็น กระเดื่องวาล์วอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ คือถ้าสายพานไทมิ่งตัวนี้นะครับ มันไม่ขาดเนี่ย เวลาเราสตาร์ทเครื่องเงี้ย เครื่องมันหมุนอย่างเงี้ยนะฮะ กระเดื่องวาล์วตัวนี้มันก็จะขยับด้วย วันนั้นผมเปิดดูแล้วกระเดื่องวาล์วมันไม่ขยับนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่า แต่เครื่องมันหมุน กระเดื่องวาล์วไม่ขยับนะครับ สตาร์ทเหมือนเครื่องฟรีสตาร์ทตึ๊ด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 อย่างเงี้ย แต่กระเดื่องวาล์วไม่ขยับนะครับ ก็เลยฟันธงว่ายังไงก็สายพาน timing น่าจะขาดนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการรื้อให้ดูนะครับ ว่าขาดจริงไหมนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับ รถ ที่จะมีสายพาน timing เนี่ย มันจะอยู่ช่วงประมาณปีตั้งแต่ปีรถปีเก่าๆนะครับ ถึงประมาณปีสัก 2000 ประมาณยุคปี 2000 นะครับ รถก็ยังจะเป็นสายพาน timing อยู่นะครับ พอช่วงยุค ประมาณปี 2002 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ รถ ตัวที่เอาไว้ปั่น ขับแคมแล้ว ข้อเหวี่ยงกับแคมเนี่ย จะพัฒนามาเป็นโซ่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถปีพวกนี้ถ้าเราไม่ หมั่นตรวจเช็คตามระยะนะครับ มันก็มีโอกาสสายพาน timing ขาดนะครับ แม้แต่โซ่นะครับรถยุคใหม่ๆที่เป็นโซ่แล้วก็มีโอกาสขาดนะครับ ถ้า ขาดการดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ มิ่งขาดจริงไหมนะครับ เรียบร้อยครับ ไม่เหลือนะครับ ขาดนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ <laughs> เป็นอย่างที่คาดไปจริงๆนะครับ สายพาน timing ขาดนะครับ เนี่ยผมลากขึ้นมาให้ดูเลย เนี่ยฮะ ขาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โหสภาพนี้ <laughs> เพิ่งเคยเจอครับ แบบสาหัสมากครับมันหมดสภาพแล้วครับ สายพาน timing ขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสายพาน timing ที่ ลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับ คือยังไม่สาหัสขนาดนี้ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสายพาน timing ที่ลูกค้ามาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าของเขามันใช้มา 50,000 กิโลละ อันนี้เป็นสายพานยี่ห้อเกรดนะครับ เนี่ย ให้ดู2เส้นนะครับ สภาพไอ้นี่คือแบบ จะขาด ไม่รู้จะขาดตอนไหน แต่ขาดเรียบร้อยละ เนี่ย ไอ้นี่ก็ถือว่ายังจริงๆอ่ะถ้ารถบ้านเนี่ยมันยังพอใช้ได้นะครับ แต่อันนี้มันรถแบบเครื่องทำมานะครับ พอ 4-5 หมื่นกิโลเขาก็เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เนี่ย สภาพดีกว่านะครับ ดีกว่าแบบคนละโลกเลยครับ ก็นะครับ สายพานไทมิ่งนะครับมีหน้าที่อะไรนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระเดื่องวาล์วนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับกระเดื่องวาล์วอันนี้ sprocket cam นะครับหรือเฟืองแคมนั่นเองนะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเครื่องเนี่ยจะมีข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยไดสตาร์ทจะไปหมุนที่ flywheel ของเครื่องนะครับ แล้วเครื่องข้อเหวี่ยงจะหมุน แล้วสายพาน timing เนี่ย มีหน้าที่นะครับ พ่วงนะครับ ระหว่าง ข้อเหวี่ยงข้างล่างนะครับข้างล่างจะมีข้อเหวี่ยงนะครับกับเฟืองแคมตัวนี้นะครับเพื่อให้หมุนไปตามจังหวะเดียวกัน หมุนเพื่อให้แคมจะอยู่ข้างในนี่นะครับเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้ เพื่อให้แคมนะครับมากดปิดเปิดกระเดื่องวาล์วเนี่ยนะครับ16ตัวเนี่ยนะฮะ เนี่ย เพื่อปิดเปิดจังหวะจุดระเบิดนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้า มันไม่มีสายพานนะครับคอยพ่วงระหว่างข้อเหวี่ยงกับ เฟืองแคมตัวนี้นะครับเครื่องมันก็สตาร์ทไม่ติดครับเพราะว่า แคมมันไม่หมุน แคมมันไม่หมุนกระเดื่องวาล์วมันก็ไม่ปิดเปิดนะครับ แล้วการขาดเนี่ยนะครับ อันตรายมากนะครับ ถ้าขาดในจังหวะที่เครื่องเดินเบานะครับหรือ เครื่องรอบไม่สูงมากนะครับโอกาสที่ลูกสูบนะครับ จะขึ้นมากระแทกวาล์วเนี่ยก็มีน้อยนะครับแต่รอบเวลาเราใช้รถแล้วเกิดว่าสายพานไทมิ่งขาดนะครับ ในรอบเครื่องที่ค่อนข้างสูงนะครับโอกาสที่ลูกจะขึ้นมาหม่ง วาล์วเนี่ย มีค่อนข้างสูงนะครับ ก็ นะครับฝากกันไว้นะครับสำหรับ รถที่ยังเป็นสายพานไทมิ่งอยู่นะครับ จริงๆค่าสายพานมันก็ไม่กี่บาทนะครับของแท้ก็หลักพันนะครับแต่ ใช้ ยาวครับ ก็พอรถมันเก่าเนี่ยนะฮะรถอายุเยอะๆเนี่ย ยังไงเราต้องดูแลทุกอย่างนะครับดูแลทุกอย่างตามสภาพตามอายุนะครับ อย่างคันนี้น่าจะไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรมันเลยนะครับขับอย่างเดียวนะครับ สายพานไทมิ่งนะครับสำคัญมากนะครับสำหรับเครื่องนะครับถ้าไม่มีมันก็เครื่องมันก็ไม่เป็นเครื่องครับมันก็สตาร์ทไม่ได้ไปไหนไม่ได้เหมือนกันแม้แต่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบมีตังเติมน้ำมันสายพานไทมิ่งขาดก็ นะครับ ไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝาก กดไลค์กดสับตะไคร้ หรือถ้าใครยังไม่ปักตะไคร้ก็ไปปักนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมากครับ 2-3 วันมานี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้า ชอบกดไลค์นะครับถูกใจกดแชร์นะครับ หวังว่าคลิปจะเป็นความรู้และสาระ ในเรื่องรถนะครับให้กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็คันนี้ก็ รอคุยกับเจ้าของรถครับว่า จะซ่อมแค่ตรงนี้ หรือจะดูที่ตัวเครื่องด้วยเพราะว่าเครื่องตัวนี้ค่อนข้างสภาพ ย่ำแย่นะครับใช้งานอย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับช่อง Garage13 นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถูกใจกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบคุณครับ